แล้วครับ นะครับมา มาดูกันครับว่า ครับตั้งตั้งสายไว้ด้วยครับตั้งสายไว้ด้วยตั้งสายไว้หน่อยเอาตะกั่วเกี่ยวไว้หน่อย ครับผม ครับครับยังมันเราไม่รู้เลยนะก็ปั่นอยู่ ไม่ต้องไปปั่นอ่ะซ้อมไม่ต้องไปปั่น ไม่ต้องไปปั่นไม่ต้องไปปั่นครับมามามานี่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  มานี่มานี่ เอ้ย เกียร์เออเออ
เฮ้ยเอาออกหลายอย่างเลยเอาแว่นออก
เออเออ
เฮ้ยเอาออกหลายอย่างเลยเอาแว่นออก
โอเคครับ มามา แล้วครับ นะครับมา มาดูกันครับว่า ครับตั้งตั้งสายไว้ด้วยครับตั้งสายไว้ด้วยตั้งสายไว้ด้วยครับไม่ไม่ต้องให้มันตึงมากนะครับให้มันวิ่งออกสวนได้มั่งครับเราไม่รู้ปลาตัวเล็กตัวใหญ่
น่าจะใหญ่อยู่
ฮะ
น่าจะใหญ่อยู่
วิ่งปื้ดเลยปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันวิ่งออกได้กอเข้าด้วยครับ ไม่ใช่เรากออย่างเดียวนะ มาถึงไหนแล้วอ่า ป๋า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 หยุดก่อนเอาเก็บเก็บเคลียร์ตัวนี้ก่อน เคลียร์เคลียร์สายเล็กนี่ครับ ครับนี่นี่นี่เดี๋ยวมาเอาสายนี้ด้วย ป๋าเก็บนั่นก่อนเก็บไอ้สายสายปลายคันนะครับเก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวนะใจเย็น รอก่อนรอก่อนใจเย็นก่อน กอไปให้ตึงไว้ก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออวิ่งอยู่ปะ
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอากอกอก่อนกอก่อน ครับอุ้ยเอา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 ตะกั่วครับเอาตะกั่วเกี่ยวไว้หน่อยเอาตะกั่วเกี่ยวไว้หน่อย ครับผม ครับครับยังมันเราไม่รู้เลยนะก็ปั่นอยู่ ค่อยๆครับ ว่าตัวเล็กตัวใหญ่เรายังไม่รู้เลย มันดิ่งเรื่องเดียวป่ะมันโดดป่ะ
ไม่โดดไม่โดด
ดิ่งนะ
ลงอย่างเดียว
ลงอย่างเดียวเหรอ อยู่ป่ะ เฮ้ยปลาอะไรวะมาแล้วน่ะ
มาแล้วเห็น
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไอ้สากไอ้สากเหมือนเราผู้ใหญ่เหมือนกัน
ไอ้สากไอ้ไหนอินซี
ซีเหรอ
อินซีมันน่ะ
อินซี
ค่อยๆนะค่อยๆกอมันมันขึ้นน้ำแล้วมันขึ้นน้ำแล้วไม่ไม่ป๋าใช้สวิงไม่ได้ ค่อยๆกอค่อยๆกอไหลไปเรื่อยครับไหลไปเรื่อยอินซีอินซี กอไปเรื่อยให้มันตึงไว้ มันยอมแล้วล่ะ
โอ้มันผมสู้เป็นสี่สิบยี่สิบนาทีแล้วอ่ะ
ไม่ได้มองนะผมไม่ได้มองก็มั่วกันอยู่ข้างหน้าอยู่ นะครับ แต่ถ้ามันจะสวนก็ให้มันสวนไป ผมมองไม่เห็นนะแดดมันส่องปลาปลาเห็นปลาป่ะค่อยๆครับมาถึงเรือแล้วใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆไม่ต้องไปปั่นนะอาซอไม่ต้องไปปั่นอาซอไม่ต้องไปปั่น ไม่ต้องไปปั่นไม่ต้องไปปั่นครับมามามานี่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  มานี่มานี่ เอ้ย เกียรติจนเอ้ย เอ้ย เกียรติจนเอ้ย เดี๋ยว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 เอาเบี่ยง
ขาสั่นขาสั่น
ไม่ต้องสั่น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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เย้
เดี๋ยว
เฮ้ยมันไม่ได้กินด้วย
มันกินมันกินมันโฉบมันเกี่ยวแผงเดี๋ยววางก่อนวางก่อนวางก่อน
กินเหรอ เหรอ
ครับวางก่อนวางก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านะเอาเอาผ้าเอาผ้าปิดคลุมให้ผมหน่อยปิดปิดหัว
ค่ะค่ะ
เอาเอาปลดเบ็ดตาเล็กออกให้ซ้อเขาก่อน
นี่
อ่า
อ๋อนี่ติดเบ็ดแม่มา
เออ มันแถไปเมื่อกี้
อ๋อนี่ติดเบ็ดแม่มา
เออ มันแถไปเมื่อกี้นี่ไงเอาต้องกดไว้อันตรายครับต้องใช้ผ้ากดเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมันสะบัดเอาอุ๊ยน่ะ
คลิปจะตาย
เห็นนะ นี่มันแถกไปเลยอ่ะเบ็ดมันแหกครับ
ทำไมมันถลอกขนาดนี้
นี่ไง แม่นี่เบ็ดมันแถกมานี่ไง
อ๋อถลายหายเถือก
นี่ไงก็ลวดมันปาดนี่ไงครับนี่เบ็ดนี่มันฉีกมาเลยเอาปลดตะขอ
หลุดปากเหรอ
อ๋อพี่ใส่ไอ้นี่ด้วยมันถึงเอา
ครับ ปลดตะ
สายรีดไง
มันอยู่
ฮะ
สายลีด
ค่ะมันแถกมาเลยมันโฉบไงมันไปติดคีบหลังมันนู่นน่ะ
สุดยอด ผิดคิ้วใช่ไหม
ไม่คิดอันนี้
อ๋อไม่
เดี๋ยวได้ถ่ายรูปแล้วนะ
ว่า
อยากเห็น
ว่า
อยากเห็นได้ไปใหญ่
เปิดเท่าเปิด
อืม
ดึงไม่ออก
ได้ไหม
แต่โดนมือ
ฮะ
แต่โดนมือดึงไม่ออก
อ่าเดี๋ยวผมปลดเอง อ๋ออ๋อ
เกี่ยวปากเหรอ
ครับระวังนะอย่าให้มันดิ้นนะ
แล้วเกี่ยวเล็ก
อ่าปากล่างครับ ใช่ใช่ใช่ระวังฟันมันคม ครับปล่อยมันหนีบแล้วก็ไม่ไม่เราปล่อยมันหนีบมันเองครับ
เอาเข้าปากเฉยๆเออ
อ่าอ่าแล้วล็อกแล้ว ไม่ต้องไปกดมันครับพอครับแล้วก็สะบัดสะบัด โอเค
นั่นแหละ
พอพอมันล็อกของมันเองครับยกเลย
ท่านนายกผมไม่ผม
ไม่ไม่
ยกยกตรงนี้แหละ
มันไม่หลุดเหรอ
ไม่หลุดไม่หลุดนะ
ไม่หลุดแล้วนะ
ไม่รู้
ไม่หลุดไม่หลุดเออ
ไอโม
เออเออ
เฮ้ยมึงเอาออกหลายอย่างเลยเอาแว่น เอาแว่นออก
สุดยอดแจ๋วโอ้ยเสียดายไม่ได้ทันช็อตที่แรกเนาะ ดูดูแผล
โอ้มัน
ดูแผลนะเมื่อกี้มันเกี่ยวนี่
เออ
ดูดิมันแถกมันจะหลุดตั้งแต่ตรงนี้แล้วอ่ะ โอ้โหสุดยอด
โอ้ย
มา
โอเคครับไปมา
ให้พ่อมาให้พ่อบ้างให้พ่อบ้าง
ถือถือไปเองไหมมามาผมถือไปมา
ให้พ่อถือ
ให้พ่อถือให้พ่อถือ
เห็นไหมกูไม่ได้ตัวเล็ก
ได้ปลาปลาทำน้ำยาแล้ว ฮะสอ
อันนี้ทำข้าวอินทรีย์
ฮะ
ข้าวอินทรีย์
โอ้ขอโทษนะครับ ทุลักทุเล
โอ้โห
ผมจ้อง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อืม อ่าโอ้ ปลาถืออ่ะปลาถือหน่อย
ครับขอลาขอลาถือไม่ไหว
อ่าถือหน่อย ถือเอาเลิกเอาใช้ก่อน
เราเราเราเจ็บ
เออ
วันนี้เดี๋ยวถือเดี๋ยวให้รูปให้
อืม ครับโอ้โห สุดยอด
ปลายืม
อืม นี่มาด้วยกัน
พ่อต้องอยู่ พ่อต้องอยู่ฝั่งนี้ว่ะ
อืม
มันมันย้อนแสงไงพ่อคิดดูดิ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มันเอาสายหมดมันเอาสายหมดลอกอ่ะ
เออ
มันเอาสายหมดลอกเลยอ่ะ
โอ้
แล้วลากไม่เข้าอ่ะ
อ้าวป้าเราถ่ายรูปแล้วเขาปล่อยเถอะ
พ่อเหลือกี่โล
ปล่อย
สี่โลเมื่อกี้ดูสองโล
เออก็นายเขาบอกว่าสองโลฝ่าไหนโอ้โหปลาไซส์อย่างงี้
มัน สี่ฮะ
ไม่ใช่
ถือตึงๆมันจะเป็นกิโลกับไอ้นี่ดูดีสี่โลกว่า
มันใหญ่ครับตัวนี้มันใหญ่สี่โลไม่ต่ำกว่าสี่โล ได้หรอก
เออ
ปลาปลาปากมันคมนะครับ
ถ้าเราซื้อก็ประมาณเนี้ย
สี่
ฮะ
เห็นไหม
โลครึ่งสี่โล
มันอันนี้อันนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามอันนี้อันไหนสายที่มันดึง
อันนี้มันอันนี้
ฮะ
น้ำหนัก
ดูนี่ไงครับตัวเลขไงเนี่ยขอบเขาเอาขอบเนี่ยครับ
สี่กิโล
อืม
อ่าขอบนะสี่โลนะ
ตรงนี้หรือตรงนี้เออสองสองกิโลฝ่าเองฝ่า
อ่ามันสองโลเอง
ไหน
นี่ไง
สองกิโลเหมาเลยเอา
ไม่
แหมปลาสามโลตัวนิดเดียว
สี่สี่ที่สี่โชค
นะครับเดี๋ยวเราก็จะปล่อยแล้วนะครับ
รอบนี้กูไม่ได้สากป๊อกแล้วกูว่าอินซีเลย
โอ้โห
สี่โลครับ
โอ้ อืม
ไอ้ก็ได้ยินเสียงมันกิ๊กกิ๊ก
ผม
กิ๊กกิ๊กกิ๊กกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วมันกิ๊กยาวแล้วกิ๊ก
ไอเราก็มั่วแต่อยู่ข้างนอกคุยกันกำลังคุยเรื่องอะไรไม่รู้ผมหันไปทางนู้นเยอะใหญ่แล้ว
ไม่ก็ก็ตอนแรกมากะว่าจะมาหยอดข้างๆใกล้ๆเออจะได้ตกได้หน่อย
เออ นะครับสนุกสนานกันไปครับเออไม่มีอะไรมาก
เสร็จปั๊บเสร็จปั๊บแม่งกิ๊กไปแล้วกูไปแล้วกู
อืม
อันนี้ใหญ่กว่านะครับ
สนุกสนานกันไปนะครับมาทริปมาแบบครอบครัว
โอ้ยพูดเพราะอัดคลิปบอกกูพูดไม่เพราะใหญ่เลยพูดเกินเต็มไปหมดเลย
ไม่เป็นไรความเป็นตัวเรามันเป็นแบบนี้ไม่เป็นไรครับ
เป็นไรเป็นความสนุกของ
อืมไปไป
ทิ้งอ่ะ
เจอเจอกันใหม่ครับ
ทิ้งอ่ะทิ้งเบ็ดเล็กเลยอ่ะ
อ่ะ ผมปล่อยไปก่อนเลย
ทิ้งเบ็ดเล็กอ่ะโอ้ยืนเยอะอยู่ตั้งนานละอันนี้
นะครับมา ผลงานของเรา อืม
โอเค
อืม หนึ่งสอง
ตาคือ
เดี๋ยวโชว์โชว์ประกาศด้วยประกาศ ประกาศ ประกาศ ไอตอนมันดิ้นไม่กัดมันมากัดตอนตายเนี่ยโอ้ดูน่าดูเลย
ยิ่งไปโดนอันเนี้ยเป็นฟันเลื่อยเลย
อืม
ไม่ไม่เมื่อกี้โดนบน
เออ อันบนปะ
ยิ่งไปโดนอันล่างเลยดูดูที่เนี่ยโอ้โห
ไม่เมื่อกี้จังหวะ
สะกิด
จังหวะ
เกี่ยวไง
สะกิดไปเหรอ
จังหวะเรือมันโค้งบุ๊บพอดีแล้วมือมันเอียงลงไป
เกี่ยว
อืม
พอดีอ่า เราอะเลือดออกนะหลุดอ่าเราอะเลือดออกนะหลุดหลุด
ป๋าป๋ามันคมนะป๋า
พ่อช่างพ่อรู้ว่าสมควรจะจับแบบไหน
ตบโชว์ดิป๋า
เฮ้ยตบเลย
เฮ้ยอย่า
จุ๊บหน่อยจุ๊บ
ไป ไงคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฝากกันไว้แค่นี้
เกี้ยเด็ก
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะป๋าเนาะบ๊ายบาย